วันนี้เราจะมาพูดถึงระบบ Wonder Pick กันสักหน่อยนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับอัปเดตทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับ Wonder Pick เลยสำหรับใครที่ไม่ได้ตามข่าวเกี่ยวกับระบบนี้นะครับ เพราะว่าบางคนก็ชอบระบบนี้ บางคนก็รู้สึกว่าเป็นระบบที่ไม่รู้มีมาทำไม <laughs> นะครับผม อ่ะ เริ่มต้นกันที่ส่วนแรกก็คือ Wonder Pick God Pack Wonder Pick God Pack คืออะไรก็คือมันจะเป็น God Pack เป็นการ์ดหนึ่งดาว สอง ดาวทั้ง ห้า ใบ มารวมอยู่ในแพ็คเดียวกันเลยนะครับ ซึ่งไอ้ Wonder Pick God Pack เนี่ย โอกาสที่มันจะมาขึ้นในหน้า ไอ ดี ของเราอ่ะ มันก็ค่อนข้างน้อยเนาะ แต่ว่าในช่วงปลายปีที่แล้วจนถึงต้นปีเนี้ย หลายๆคนเขาก็มี trick ในการทำ Wonder Pick God Pack อะไรเงี้ย มี Discord มี Community มีอะไรให้เราสามารถแบบสามารถทำ Wonder Pick God Pack ได้ด้วยการเอ่อ add friend นะครับ คนที่ได้ God Pack แล้ว God Pack มันจะมาโชว์ ทีเนี้ยระบบมันก็มีการแก้ไปแล้วรอบหนึ่งทำให้เอ่อคนที่ได้ God Pack เนี่ย เวลา add friend ไปแล้วมันจะไม่ขึ้น ก็คือต้องเป็นเพื่อนกันก่อน อะไรประมาณเนี้ยถึงจะมีโอกาสขึ้น แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะช่วงประมาณกลางปีอะคนที่ทำ Wonder Pick God Pack อะเขาก็เอ่อมีการไปหาวิธีแก้ยังไงไม่รู้จนมันสามารถกลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ Developer เขาก็แก้ได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งนั่นหมายความว่า ณวันนี้นะครับ ณวันนี้เราไม่สามารถทำเอ่อ Wonder Pick God Pack แบบเดิมได้อีกต่อไปแล้ว ก็คือแบบ add เพื่อนกัน แล้วมันจะมาโผล่อะไรอย่างเงี้ย คือไม่สามารถทำได้แล้ว เอ่อเท่าที่ผมลองไปศึกษาข้อมูลมาที่สามารถทำได้ตอนนี้ก็คือผู้เล่นเนี่ยจะต้องเอา Account ทั้งอีเมลแล้วก็ Password อะให้กับคนที่ทำเพื่อที่เขาอะจะใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการทำ Wonder Pick God Pack ให้กับเรา ซึ่งจะได้กี่แพ็คอะไรเงี้ยมันก็จะมีการันตีอยู่ แต่ผมไม่ผมไม่แนะนำเลยนะครับ เพราะว่าล่าสุดอ่ะมันมีข้อบังคับตัวเกม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแบบห้ามปลอมแปลงออกข้อมูลเกม ห้ามเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับระบบเกมอะไรอย่างเงี้ย เออ ห้ามใช้โปรแกรมโกงใดๆทั้งสิ้น ซึ่งอันเนี้ยเราอ่ะ เราไม่ได้ไปตัดสินหรือว่าไปจัดนะว่าเขาใช้วิธีการที่ไม่ถูกต้องหรือเปล่า แต่การที่เออเราทำการให้อีเมลกับ password เขาไปอ่ะ มันก็เหมือนเป็นการแลกเปลี่ยน ไอ ดี ซึ่งการแลกเปลี่ยน ไอ ดี อ่ะ มันก็เป็นหนึ่งในข้อบังคับที่ตัวเกมอ่ะไม่อนุญาตให้ทำ อันนี้คือข้อที่หนึ่ง แล้วก็ข้อที่สอง คือการที่เขาเอาอีเมลแล้วก็ password ของเราไปทำอ่ะ คือเราอ่ะไม่เห็นกระบวนการทำ ทุกคนเข้าใจปะ เราไม่เห็นกระบวนการทำ เราไม่รู้ว่าวิธีการการทำ Wonder Pack God Pick ของเอ่อ Wonder Pick God Pack ของเขาอ่ะ มันเป็นยังไง มันถูกต้องไหม ผมเลยรู้สึกว่า มันอาจจะดูเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเสี่ยง แล้วการให้อีเมลกับ password อะสำหรับใครที่ทำงานแบบ แล้วมันมีข้อมูลสำคัญสำคัญอยู่ในอีเมลอะยิ่งไม่ควรเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อผมเลยไม่ได้มีการแนะนำไอ้ระบบ Wonder Pick God Pack อันใหม่นี้นะครับ ถึงแม้ว่า เอ่อไอ้ทาง Discord นั้นที่เคยแบบมาจ้างผมตอนสมัยแบบช่วงต้นปีที่มีการแบบทำคลิปแนะนำไปอะรอบนี้เขาก็มาจ้างนะ แต่ว่าผมเห็นถึงความไม่ปลอดภัยก็เลยเลือกที่จะไม่รับงานตรงนี้นะครับ ทีนี้พอเราแบบ ไม่ได้ไปสนใจไอ้เรื่องแบบ Wonder Pick God Pack อะไรที่แบบบุคคลที่ สาม หรือว่า Third Party เป็นคนทำแล้วอะณวันนี้นะครับ Wonder Pick God Pack ของตัวเกมเนี่ย มันมีการอัปเดตอะไรใหม่บ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ อันนี้เป็นประกาศจากผู้พัฒนาเองนะครับ ก็จะมีเป็น Future Update Plan ให้ดูไปหาดูตาม Social Network ได้นะครับ ผมอาจจะไม่ได้เอามาขึ้นให้ดูเนาะเพราะว่า มันปล่อยออกมาน่าจะประมาณ สามสี่ เดือนแล้วมั้งนะครับ บอกว่า เอ่อ ระบบ Wonder Pick God Pack เนี่ย มันจะขึ้นการ์ด ที่ผู้เล่นไม่มีเนี่ยบ่อยขึ้นนะครับ ซึ่ง มันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ คือเราสังเกตว่าเวลาที่เราไม่มีการ์ดใบไหนอ่ะ มันจะขึ้นเป็นศูนย์ใบใช่ปะการ์ดใบนั้นอ่ะ มันจะมาขึ้นในหน้า Wonder Pick God Pack มากขึ้นนะครับ ส่วนอีกเรื่องที่สำคัญมากๆ และหลายๆ คนยังไม่รู้นะครับ แต่ผมไปหา paper ข้อมูลตรงนี้ไม่เจอ แต่ว่า แต่ว่ามันเป็นข้อมูลจริงนะ มันเป็นข้อมูลจริงที่มันมีการพูดคุยกันใน Reddit แต่ว่าผมอะไม่สามารถไปหาตัว paper จากทาง Official อะ มาให้ทุกคนได้ดูได้ ก็คือ จริงๆอะระบบ Wonder Pick God Pack อะมันมีการปรับใหม่ ก็คือถ้าทุกคนแบบกดเข้ามาในหน้าเปิดซองใช่ปะแล้วกดที่ select other booster pack อะ ทุกคนจะเห็นว่า เอ่อในแต่ละแพ็คเนี่ยมันจะมีการบอกว่าเราเนี่ยมีการ์ดข้าวหลามตัด แล้วกี่ใบ มีการ์ดหนึ่งดาวกี่ใบอะไรเงี้ย เราสามารถแบบกดเข้ามาดูได้เว้ย เออ เราสามารถกดเข้ามาดูได้ หรือไม่ เราสามารถแบบกดเข้าไปที่การ์ดทั้งหมดก็ได้นะ เวลาเรากดเอ่อเข้ามาดูในหน้าการ์ดทั้งหมดอะให้เรากดเปิดตรงนี้ครับ มันจะโชว์ทั้งการ์ดที่เรามีอยู่และการ์ดที่ไม่มีอยู่ แล้วมันก็จะบอกด้วยว่าในแต่ละซองเนี่ยเรามีการ์ดเท่าไหร่ เนี่ยผมมีการ์ดข้าวหลามตัด หกสิบเก้าทับหกสิบเก้า แสดงว่ามีครบแล้ว การ์ดหนึ่งดาวมีกี่ใบ การ์ดเอ่อ shiny มีกี่ใบอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วมันก็จะมี quest บอก ทุกคนเห็น quest ตรงนี้ปะเนี่ยมันจะมีบอกว่าเรา complete ไปแล้วกี่ quest กี่ quest นะฮะ เนี่ยมันจะมีบอกหมดเลยนะครับ เนี่ยอย่าง Deluxe Pack เนี่ยผมยังไม่ complete แต่ว่าพวก Secluded Spring Wisdom of Sea and Sky เนี่ยพวกเนี้ย complete แล้ว ถามว่าทำไมต้องมาดูตรงนี้ คืออย่างนี้ครับ ล่าสุดเนี่ย Wonder Pick เนี่ยมันมีการเพิ่มระบบใหม่เข้ามา ก็คือ เวลาที่เราเปิดการ์ดจนได้ achievement อะไร มันจะมีผลกับ Wonder Pick ด้วย ก็คือถ้าเรามีการ์ดข้าวหลามตัดในซองนั้นจนครบแล้วอะ การ์ดหนึ่งดาวที่เรายังไม่มี จะมีโอกาสที่จะมาโผล่ที่ Wonder Pick เนี่ยมากขึ้น แต่ถ้าเรามีการ์ดข้าวหลามตัด แล้วก็การ์ดหนึ่งดาวของแพ็คนั้นอะครบแล้ว การ์ดสองดาวก็จะมีโอกาสมาโผล่ใน Wonder Pick เนี่ยเยอะขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่าไอ้แพ็คที่มันมาขึ้นนั้นอะมันอาจจะอยู่นานนิดนึง ก็คือมันอาจจะอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต่อให้เรากดไปแล้วอะมันก็จะค้างอยู่ในระบบ Wonder Pick นั้นอะจนครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจนถึงจะหายไป เอาง่ายๆว่ามันมีโอกาสที่การ์ด rare ที่เราไม่มีอะจะมาโผล่ใน Wonder Pick เยอะขึ้น แต่ว่ามันอาจจะเปลืองสล็อตไปสักหน่อย เพราะว่าระยะเวลาในการเคลียร์สล็อตอะมันจะนานขึ้นก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเอง ทีเนี้ยถามว่าเอ่อในแต่ละ ไอ ดี มันจะมีสล็อตประมาณเท่าไหร่ จริงๆผมก็ไม่เคยนับนะ มันน่าจะประมาณ สิบ กว่าสล็อตมั้ง ก็เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ น่าจะมีประมาณ ยี่สิบ สล็อตนะครับ ซึ่งใน ยี่สิบ สล็อตตรงเนี้ย มันก็จะ มันก็จะแบ่งไปเป็นสล็อตของเอ่อเพื่อนของเราด้วย ถ้าเราแบบมีเพื่อนอยู่ใน list อ่ะ มันก็จะ มันก็จะโชว์เป็นของเพื่อนเราก่อน เนี่ย อย่างเงี้ยเป็นของเพื่อนเรา แล้วที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นของคนอื่น เนี่ยเห็นป่ะ อย่างของผมอ่ะ ทุกคนจะเห็นว่าทำไมทุกครั้งเวลาพี่ mark ขึ้น live stream อ่ะ ทำไมพี่ mark ถึงได้กดการ์ดสองดาวทุกวันเลย ก็เพราะว่าไอ้ระบบตรงนี้นะครับ คือเหมือนตัวเกมอ่ะมันพยายามให้ผู้เล่นอ่ะเปิดให้ได้การ์ดข้าวหลามตัด แล้วก็การ์ดหนึ่งดาวอ่ะให้ครบ ซึ่งถ้าเราเปิดได้การ์ดพวกเนี้ยครบแล้วอ่ะ โอกาสที่การ์ดสองดาวมันจะมาโผล่ใน Wonder Pick อ่ะ มันก็จะเยอะขึ้นตามไปด้วย ดังนั้นถ้าใครที่แบบว่าอยากให้การ์ดสองดาวมาโผล่ใน Wonder Pick เยอะๆอ่ะ ต่อไปเวลามีซองใหม่เข้ามาครับทุกคน ทุกคนต้องรีบแบบว่าหา trade หรือว่าหาแชร์การ์ดข้าวหลามตัดกับการ์ดหนึ่งดาวอะให้ครบเพื่อที่การ์ดสองดาวอะจะได้มาโผล่ใน ไอ ดี ของเราไปบ่อย สามวันที่ผ่านมาของผมอะอ่ะถ้าไปย้อนดูใน live stream ใช่ปะก็มีคาเมกใบหนึ่ง เมื่อวานเป็นฮากาเนลใช่ไหมที่เรากดกันในไลฟ์ แล้วเนี่ยวันเนี้ยเมกามิมิลอฟก็มาอีกนะครับ เออซึ่งไอระบบตรงเนี้ยมันดีมากๆ ผมว่ามันชดเชยไอไอระบบ God Pack Wonder Pick อะไรเนี่ยได้ดีมากๆ แล้วเมื่อกี้มีคอมเมนต์บอกว่าทำไมเราต้องไปสนใจไอ้ Wonder Pick God Pack ด้วยพี่ ในเมื่อทุกวันเนี้ยเราอยากได้การ์ดสองดาวใบไหนอะเราก็หาซื้อในกลุ่มได้เลย มันก็จริงครับ แต่ทุกคนก็อย่าลืมว่าพอเราซื้อมากๆเข้าอ่ะ Chai Dust เราก็เริ่มจะไม่มีแล้ว การ์ดเกลือที่เราจะเอาไปแลกการ์ดสองดาวที่เราอยากได้อะมันก็จะมันก็จะน้อยลงเรื่อยๆด้วยเช่นเดียวกัน สุดท้ายอ่ะในคลังของเรามันก็จะมีแต่การ์ดสองดาวที่เราต้องการเก็บต้องการใช้ทั้งนั้น มันก็จะไม่เหลือการ์ดสองดาวที่จะเอาไป trade กับคนอื่น เว้นแต่ว่าอาการ์ดสองดาวใบนี้ตก meta และคิดว่าคงไม่ได้ใช้ก็อาจจะเอาไป trade กับการ์ดสองดาวใบใหม่อะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วอะถ้าเกิดว่ามันมาโผล่ใน Wonder Pick มันก็ดี ต่อให้เป็นการ์ดที่เราอยากได้หรือไม่อยากได้ก็แล้วแต่ คือผมจะบอกแบบนี้ว่า เวลา Wonder Pick มันมีการ์ดสองดาวมาโผล่ต่อให้เป็นการ์ดที่อยากได้หรือไม่อยากได้ หรือเวลาที่เราเปิดซองแล้วได้การ์ดสองดาว ไม่ว่าจะเป็นการ์ดที่อยากได้หรือไม่ได้อะมันดีทั้งนั้นแหละครับทุกคน อย่างน้อยๆอ่ะเรายังสามารถเอาการ์ดสองดาวใบนั้นน่ะไปใช้ trade การ์ดสองดาวที่เราอยากได้กับคนอื่นก็ได้ไง แต่ถ้าเราไม่มีการ์ดสองดาวเพิ่มเข้ามาใน ไอ ดี เลยอ่ะ นั่นแหละ เมื่อนั้นเราจะมีปัญหาเวลาเรา trade เราจะไม่มีการ์ดไป trade กับคนอื่นเขา คือสุดท้ายอ่ะ ถ้าเรามีการ์ดสองดาวแค่สิบใบอ่ะ เราก็จะมีสิบใบอยู่วันยังค่ำแต่ถ้าเรามีสิบสอง สิบสาม สิบสี่ใบอ่ะ เรา มันก็เหมือนเรามีการ์ดเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับ เออ ประมาณนั้นเลย แล้วก็แต่ว่าอันนี้บอกก่อนว่าข้อมูลอันเนี้ยไม่ชัวร์แต่ว่าคนใน Reddit อะมา confirm หลายคนว่าใช่ ก็คือถ้าคุณมีการ์ดข้าวหลามตัด การ์ดหนึ่งดาว แล้วก็การ์ดสองดาวครบอะโอกาสที่มันจะมาโผล่เป็น God Pack เลยอะมันมีนะเว้ย ไม่ใช่ไม่มี เออ เป็นเขาจะเรียกว่า God Pack ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เออ ซึ่งก็จะขึ้นมาต่อเมื่อคุณมีข้าวหลามตัดหนึ่งดาวสองดาวครบ เออ ซึ่งเอาจริงๆ <laughs> มันก็แอบยากอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ แต่ผมไม่สามารถ confirm ตรงนี้ได้นะ เพราะว่าส่วนตัวก็ยังไม่เคยแบบว่ามีการ์ดข้าวหลามตัดหนึ่งดาวสองดาวครบอะเออ ก็เลยก็เลยยังไม่ได้มีโอกาสที่การ์ดสองดาวแบบเป็น God Pack เลยอะจะมาโผล่ใน Wonder Pick แต่ว่าไอ้ที่การ์ดที่ไม่มีมาโผล่บ่อยๆ กับสองดาวมาโผล่หลังจากที่เรามีการ์ดข้าวหลามตัดกับการ์ดหนึ่งดาวครบแล้วอะมาโผล่บ่อยๆอะอันเนี้ยคือเรื่องจริง เออ อันเนี้ยคือเรื่องจริง แต่ใดๆก็แล้วแต่ขอบ่นนิดนึง ผมรู้สึกว่าตั้งแต่ Wonder Pick มีการปรับเปลี่ยนระบบใหม่อ่ะ ผมว่า pattern ในการกด Wonder Pick อะไม่เหมือนเดิม สมมุติว่าการ์ดที่เราชอบอยู่เลขห้า มันจะไม่ค่อยมาโผล่เลขสองหรือเลขสามเหมือนแต่ก่อนแล้วเว้ย มันเหมือนเป็นการ random หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอะคือมัน pick ยากกว่าแต่ก่อนเยอะมากเลย เพราะแบบ pattern มันไม่เหมือนเดิมแล้ว แบบอยู่หนึ่งก็ไม่ได้ว่าจะไปโผล่สามเหมือนแต่ก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออแบบ ดวงอะให้ดวงช่วยละกันนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับนี่ก็จะเป็นข้อมูลอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับระบบ Wonder Pick ก็หวังว่า จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วก็หลังจากนี้เป็นต้นไป อย่าคิดว่าการ์ดธรรมดาไม่สำคัญนะครับ ซองใหม่มาปุ๊บรีบมีการ์ดธรรมดาซะ รีบมีการ์ดหนึ่งดาวให้ครบซะ เพื่อที่การ์ดสองดาวจะได้มาโผล่ใน Wonder Pick เยอะขึ้นนะครับ อ่ะ ทีนี้ก่อนจะจากกันไป สักหน่อยละกัน มาทุกคนพิมพ์ตัวเลขมาอยู่ไหน สอง สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ พิมพ์มาเร็ว <laughs> ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่บอกอะไร สาม สอง สี่ สาม หนึ่ง แต่ช่วงเนี้ยกดสองไม่ค่อยโดนอ่ะ มันออกหนึ่งเหรอ หนึ่ง ปะ ไหนดูซิ หนึ่งหรือเปล่า ที่เดิม <laughs> จบ เศร้าเลย